นี่ตลาดตรงนี้วิวสวยนะครับ เป็นตลาดชาวบ้านชาวบ้านนะ เอาของเอาผักมาขาย นี่ครับ ที่นี่คือเมืองเดียนเบียนฟูนะอ่าตรงนี้จะมีเขียงเขียงเขียงหมูนะ เขียงหมู ผมมีคนเอาหอยมาขาย นี่แกะหอยขายอย่างเงี้ย หอยขมนะฮะ อะโวคาโดนะอะโวคาโดนี่ ดูเลอะเลยอะโวคาโด มีส้มมะนาว มีเนื้อวัวนะ ขายเนื้อวัว โอ้มีกุ้งด้วย มีกุ้งด้วย โอ้ตลาดใหญ่มากที่นี่ นี่ครับ คนนั่งแกะกุ้งอยู่ เป็นกุ้งเล็กนะ กุ้งไม่ใหญ่มาก โอ้เลยยาวไปทางนู้นเลย โอ้โห ของขายเพียบเลยครับ มาเดินดูกัน ส่วนใหญ่เป็นพวกผักนะ เนี่ยผักเยอะแยะเลย นี่ฝั่งนี้ก็เป็นผัก โอ้ตลาดนี้มันเป็นตลาดที่อยู่ริมถนนนะ สองฝั่งเลยนะฮะ ก็ใครมีอะไรก็มาวางขายนะ นี่ครับ มีเนื้อหมูเนื้อหมู ขายโดยชาวบ้านนะนะ นี่ มันตรงนี้มันเป็นแบบรถไม่พลุกพล่านนะ จะเป็นเป็นฟุตบาทเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นฟุตบาทมันเหมาะสำหรับการเอาของมาขาย นี่มีปู มีปูนา มีปลา มีปู มีปลา ปลาตัวใหญ่มาก มีเนื้อหมู เขียงหมูครับ ใครมีไก่ก็เอามาขาย ใครมีไก่ก็เอามาขายนะ นี่เป็นวิถีชีวิตของ ชาวเมืองเดียนเบียนฟูนะ นี่ครับ มีไก่ แต่สำหรับวัฒนธรรมการ การกินสุนัขนะฮะมันเป็นเรื่องปกติของเขานะผมไม่ได้ว่า จะมา อ่าด้อยค่าเขาหรือว่าจะมา อ่าถ่ายอะไรนะจริงๆผมไม่ไม่ค่อยกล้าจะถ่ายหรอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะเป็นการที่เป็นการที่ไม่ดีเนาะเราก็เลยไม่ต้องไปไปถ่ายนะครับ ก็จะถ่ายแบบรวมๆแบบนี้นะเนี่ย มันมีนะครับมี มีอ่าการกินสุนัขการกินแมวนะมีแล้วผมเห็นกับตาด้วยเขาจะ เขาจะแขวนเป็นหัวเป็นเป็นหางให้ดูเลยว่า มันเป็นเป็นเนื้อสุนัขอะนะแต่เราก็ไม่ได้เข้าไปถ่ายอย่างละเอียดอะไรนะแต่ถ้าพวกเป็นหมูเป็นวัวเนี่ยได้ถ่ายได้อยู่นะครับ นี่ครับวางขายกันอย่างนี้เลยนะ มันมันเป็นวิถีชีวิตที่ว่าแบบเรียบง่ายมากเลย slow life นะ ไม่ต้อง อะไรมากมายนะ นะครับด้านโน้นก็จะปลูกข้าวโพดนะสวนด้านโน้น ปลูกข้าวโพดข้าวโพดปลูกอะไรเงี้ยโอ้โหวิวสวยตรงนี้ติดภูเขาโอ้ยภูเขาอยู่ไกลเหมือนกัน เนี่ย นี่เป็นเขียงหมูนะ เขียงหมูนะแถวนี้ นี่เป็นปลานะฮะ ปลาใหญ่ ขายผัก เขียงหมูเยอะๆนะเขียงหมู เป็นจะเป็นหมูป่านะหมูหนังดำๆนะฮะ อ๋อมีน้ำผึ้งด้วยเห็นไหมน้ำผึ้งน้ำผึ้ง ผักสดๆนะครับ ส้มสดๆโอ้ นี่ดอกบวบดอกฟักทอง สวยเลย มีไก่ขายนะครับ เขาจะใส่หลังรถมาแบบนี้มีเป็ด มีเป็ดด้วยนะนี่ ดูแสงงอกก็รู้แล้วว่าคน Vietnam นะนี่ อันนี้เป็ด ได้ยินเสียงเลยเป็ด นะครับ หน่อไม้ คนนี้ผมชอบมากเลย มันเป็นเป็นตลาดอ่าริมถนนจริงๆนะสตรีทฟู้ดจริงๆนะครับ ที่เขามีอะไรเขามาวางขาย อย่างพวกนี้ก็จะเป็นพวกหอย หอยเล็กๆตัวเล็ก เนี่ยตัวเล็กมากเลยหอยอะไรไหมหอยอะไรใหญ่นี่ตัวเล็กนิดเดียวนะ
Bà già muối đi.
ตัวเล็กหน่อย
Già thế biết mua của bà nào.
ตัวเล็กนิดเดียว
Bà nào cũng già nhỉ.
ที่นี่คือเดียนเบียนฟูนะบรรยากาศริมแม่น้ำนะช่วงที่น้ำแห้งเขาจะปลูกข้าวโพดข้าวโพดกันนะตรงนู้นน่ะน้ำมันแห้งนะช่วงนี้ไม่ใช่หน้าน้ำนะเขาจะรู้ฤดูกาลนะถ้าน้ำมาเขาจะไม่ปลูกนะนี่มีระยะช่วงสั้นสักสามเดือนสี่เดือนเนี่ยปลูกปลูกข้าวโพดนะนี่ครับอันนี้แกะข้าวโพดอันนี้มีไก่นะครับมีไก่มีเห็ดโอ้ตรงนู้นเลือกลูกอะไรใหญ่นี่มีอะไรครับมีปลานี่ฝั่งนี้มีปลาโอ้ยังเป็นอยู่เลย
Mưa về bác ơi. Mướp thì bán thế nào cháu? mười lăm nghìn cô ơi. Mướp hương mướp thơm đấy. Có bố Phật tay không dám thử.
มีไข่ไข่ไก่
Đây đuối đấy ạ.
ฝั่งนี้ก็จะเลือกแย่งกันเลือกผลไม้นะนี่ครับลุมกันใหญ่เลยไม่รู้ลูกอะไรสีแดงนี่ขายไก่ปูปูนาปูนาปลาโอ้ปลาสดสดปลาตัวใหญ่ปลาแม่น้ำปลากดอะไรพวกนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ